สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BillRCN Channel ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบอลไทยที่คุณดูแล้วจะเข้าใจโดยไม่ต้องอ่านนะครับ หนึ่งชาญณรงค์ประเดิมลีกสเปนช่วยทีมเก็บชัย หลังจากที่ 1 ชาญณรงค์ พรมศรีแก้ว นักฟุตบอลดาวรุ่งชาวไทย ของทีมอูนิโอนอาดาเบ้ทีมในดิวิชั่น 4 ของสเปน ได้รับใบอนุญาตในการทำงานหรือ Work Permit เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้มีโอกาสที่เจ้าตัวจะได้ลุ้นประเดิมสนามให้กับต้นสังกัดในนัดที่ 8 ของฤดูกาลหลังจากที่ 7 นัดก่อนหน้านี้ไม่สามารถลงเล่นได้เพราะยังดำเนินการด้านเอกสารไม่เรียบร้อย และปรากฏว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในเกมที่พบกับทีม UC CRS เจ้าหนึ่งชาญณรงค์นั้นได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงและได้ลงเล่นถึง 80 นาทีเป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้ต้นสังกัดนั้นคว้าชัยเหนือคู่แข่ง 2-1 ส่งผลให้อูนิโอนอาดาเบ้รั้งตำแหน่งจ่าฝูงในขณะนี้ของลีกดิวิชั่น 4 สเปนจากผลงานชนะ 5 เสมอ 2 และแพ้ 1 ทำให้เจ้าหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วเป็นนักเตะไทยรายที่ 2 ที่ได้ลงเล่นในลีกอาชีพของสเปนต่อจากธีรศิลป์แดงดาที่เคยมาค้าแข้งให้กับทีมอัลเมเรีย โดยโปรแกรมนัดถัดไปของอูนิโอนอาดาเบ้ต้นสังกัดของชาญณรงค์ พรมศรีแก้วนั้นจะต้องบุกไปเยือนทีมซาราเมนซ่า UDS ในวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับในเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศสเปนนั่นเอง ในความรู้สึกของแฟนฟุตบอลไทยคนหนึ่งนะครับผมรู้สึกปิติยินดีอย่างยิ่ง ในความสำเร็จของนักฟุตบอลไทยคนนี้นะครับซึ่งเป็นก้าวเล็กๆที่สำคัญของชาญณรงค์เองและเป็นอนาคตของฟุตบอลไทยในทิศทางที่ดีนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Nadie nos puede parar. Cantaremos junto a ti, nunca solo estarás. Por Sadarre como siempre vencerás.